เขาไหมคะ หนักมาก ค่ะทุกคน ตีมีดอย่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะ นาแฮชาวดอยนะคะ ทุกคนวันนี้นาแฮชาวดอยอยู่บ้านค่ะไม่ไปไหนนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ ทุกคนวันนี้จะพาไปดูของที่อยู่รอบบ้านนาแฮนะคะ ทุกคนของกิน ขอใช้เออขอใช้ไม่มีขอกินขอใช้เนาะ อ้าวไม่ใช่ขอกินขอกินนั่นแหละที่นาแฮปลูกไว้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวนาแฮจะพาทุกคนไปดูว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกขอใช้หรือว่าของที่พ่อเราใช้ประจำนะคะ ทุกคนมาดูนี่ นี่คือที่ตีมีดนะคะ ตีมีดค่ะทุกคน ตีมีดอย่างนี้นะคะ หนักมากทุกคนหนักมาก แล้วก็อันนี้ก็ไปที่เป่าลม หลอมหลอมมีดตัวนั้นจะเป็นถ่านถ่านถ่าน ถ่านแล้วก็ใส่มีดเข้าไปข้างใน ใส่มีดเข้าไปข้างในแล้วก็เป่าลมนะคะทุกคนอันนี้เป็นที่ตีมีดของพ่อนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น ที่สีข้าวนะคะเครื่องสีข้าวเล็กๆเอาไว้ใช้ภายในบ้าน หรือไม่ก็ชาวบ้านก็มาสีที่นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อค่ะ และนี่คือผักกุกที่นาแฮปลูกทุกคนแต่ก่อนมีแค่สองสามต้นนะคะเดี๋ยวนี้เต็มหน้าบ้านนาแฮแล้วนี้ เอาไว้ผัดหมูบดหมูสับนะคะทุกคนอร่อยมากเดี๋ยวว่า แอปหมกปลาในห้วยได้นะคะทุกคนผักกุกอร่อยมาก มาเลยค่ะ แล้วก็มี ผักข้าวตองค่ะทุกคนเห็นไหมผักกูก็เต็มเลยที่นี่ก็มาดูสวยมากทุกคนเอาไว้นะแฮจะทำกับข้าวกินเนาะอันนี้เป็นผักข้าวตองนะทุกคนผักข้าวตองเยอะมากนี่ นี้นะแฮปลูกไว้เมื่อก่อนมีแค่สองสามต้นนะเดี๋ยวนี้เต็มเลยเพราะว่าตรงนี้น้ำมันไหลผ่านแล้วมันชื้นมาก็เลยเป็นง่ายทุกคนกินได้นะให้ชอบกินมากอันนี้ผักข้าวตองนะคะทุกคน อร่อยมากนะชอบมากทุกคน อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศน้อยๆกำลังออกมาทุกคนนี่ ออกได้มาจากการที่เรากินข้าวหรือว่าซื้อมะเขือเทศมากินแล้วก็เรา มาทิ้งที่นี่เนาะมันก็เป็นแล้วก็ออกลูกออกลูกเยอะมากทุกคนเยอะมากแต่ว่ายังเขียวๆอยู่เลยนี่ ไปกันค่ะ และนี่ก็เป็นมะเขือพวนภายในรอบบ้านนะแฮนะคะทุกคนต้นใหญ่มากแล้วก็ดกมากทุกคน อันนี้ก็ตามกินก็ได้คั่วกินก็ได้ยังไงก็ได้นะคะแล้วแต่คนชอบนะคะน้ำพริกกับน้ำพริกกะปิก็อร่อยมากๆทุกคนมีเยอะมากเลยของกินรอบๆในบ้านนาแฮทุกคนมานี่ มาเร็ว อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงที่นายปลูกไว้มะม่วงพันธุ์อะไรไม่รู้จำได้แล้ว มะม่วงพันธุ์ทองดำหรือเปล่า ดกมากปีนี้ดกมากทุกคนดกมาก เห็นไหมคะ โอเค แท้แท้อันนี้ก็เป็นต้น มะเดื่อนะคะทุกคนต้นมะต้นมะเดื่อ ต้นมะเดื่อป่านะคะแต่ว่าเอามาปลูกที่บ้านเราไม่ต้องเข้าป่าก็ได้แต่ถ้าอยากเข้าป่าไปหาในป่าก็ได้นะคะทุกคนเรากินดิบๆก็ได้ อร่อยกินได้ รสชาติมาจาก ฝาดๆหน่อยทุกคนแต่ถ้าต้มใส่กระดูกหมูแกงใส่กระดูกหมูอร่อยมากมาก หัวใหญ่เลย อันนี้เก็บไปหลายรอบแล้วมันเพราะว่ากำลังขึ้นมาใหม่ แกตามมา และนี่ก็เป็นต้นมะม่วงอีกเช่นเคยที่นางไฮปลูกไว้ ปีนี้ออกแล้วปีที่แล้วก็ออกอยู่ลูกใหญ่มากทุกคนอันนี้เป็นมะม่วงมหาชนกนะทุกคนลูกเขาจะใหญ่มากยาวๆมากอร่อยมากแซ่บเวอร์นี่ ยูบรรยากาศบ้านเรานู่นภูเขาเห็นไหม เห็นภูเขาไหมคะ เราไปดูต้นอื่นกันก่อนทุกคนมีอะไรอีกไหม รอบๆบ้านนั้นรอบๆบ้านนาแฮไปกันเลยค่ะ ลำไยค่ะรอบบ้านนาแฮก็มีต้นลำไยนะคะทุกคนแล้วก็มีแก้วมังกรด้วยแก้วมังกรนี่จะเป็นเนื้อสีแดงนะคะทุกคนอร่อยมากหวานมากฉ่ำๆกำลังออกดอกลำไย ไปดูกันก่อน อะไรเอ่ยนี่ลูกหมอนทุกคน เข้ามาดูนี่ ว้าวเยอะมากเยอะที่สุด มาถ่ายข้างในสิดูนี่ เต็มเลยเห็นไหมเยอะมากเลยเดี๋ยวเรามาจิ้มกินกันนะทุกคนเตรียมพร้อมแล้วเพราะว่า เห็นก่อนที่จะมาถ่าย อืมอร่อยมากทุกคน ดำดำ แดงแดง เยอะมาก เยอะมาก เยอะมากจริงๆแดงแดงแดง นี่เยอะมาก ส่วนทางนี้เพื่อนบ้านกำลังสร้างบ้านอยู่ทุกคน บ้านสวยมาก เราไปดูที่อื่นกันต่อว่ามีอะไรอีกไหม ไปเลยค่ะ ส่วนหลังบ้านก็มีทับทิมค่ะทุกคนทับทิมเนื้อสีชมพูนะคะอร่อยมากถ้ามันสุกแล้วตัวนี้ลูกเล็กอยู่นี่น่ารักมากเลยนี่ดกอยู่นะทุกคนดกมากอยู่นะ นี้แล้วก็ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นอะโวคาโดต้นเล็กนิดเดียวอยู่ ดูให้ตรงก่อนเนาะ เป็นยังไงบ้างคะ บ้านนาแฮรอบๆบ้านนาแฮมีผลไม้มีของกิน เยอะเลยทุกคนชอบไหมคะ คลิปนี้นาแฮก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนาแฮนะคะจบๆนะคะจบไหมจบเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย